ดูคลิปนี้แล้วชอบกดหัวใจกดแชร์ให้กิ๊กด้วยนะคะ วันนี้กิ๊กจะมาแจกสูตรน่องสะโพกไก่ย่างทำยังไงให้ไก่ของเรานุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้งน่าทาน เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้ใช้น่องสะโพกไก่ 1 กิโลกรัมนะคะ แล่ไก่ก็ใช้เป็นมีดปลายแหลมแบบนี้เลยค่ะ แล่เนื้อออกจากกระดูกแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ค่อยๆแล่นะคะ ระวังเดี๋ยวมีดจะบาดมือค่ะ แล่เพื่อให้เนื้อเขาบางแล้วก็มีชิ้นที่ใหญ่ขึ้น เวลาเราหมักนะคะ ตัวน้ำหมักก็จะได้ซึมทั่วถึงค่ะ แล้วเวลาย่างนะคะ ก็จะทำให้ไก่ของเราสุกง่าย แล้วก็สุกทั่วถึงข้างในเลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ แล่ไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหมักไก่กันต่อเลยค่ะ ใส่สามเกลอลงไป ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเพิ่มสีสัน เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันกับไก่เลยค่ะ ไปตลาดก็ลืมถุงมือทุกทีเลยค่ะ แต่มือกิ๊กล้างแล้วนะคะ ตามด้วยใส่นมข้นจืด 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชก็กะเอาค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชจะช่วยให้ไก่ของเราชุ่มฉ่ำนะคะ ส่วนตัวนมจืดก็จะทำให้ไก่ของเรานุ่มค่ะ หาที่ปิดแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าชอบให้มันเข้าเนื้อเข้มข้นก็แนะนำเป็นหมักข้ามวันเลยค่ะ วันนี้จะทานตอนเย็นก็เลยหมักแค่ชั่วโมงเดียวพอ ก็จะมาย่างใส่หม้ออบลมร้อนแบบนี้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่แพ้เตาถ่าน ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ความร้อนอยู่ที่ 225 องศา ก็ย่างข้างละ 20 นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ ข้างนึงก็มาพลิกอีกด้านเลยค่ะ ย่างต่ออีก 20 นาทีค่ะ อบใส่หม้อลมร้อนก็ง่ายนะคะ เพราะว่ากิ๊กจะอบประจำค่ะ ตอนที่กิ๊กขายไก่ย่างส้มตำนะคะ ย่างครบ 40 นาทีแล้วค่ะ ย่างเสร็จปุ๊บก็คือหิวส้มตำเลยค่ะ สูตรนี้นุ่มอร่อยแล้วก็เข้มข้นค่ะ ไม่ต้องง้อร้านเลย ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ